ได้เจอแล้วพี่กะทิ
อืม
เออวางช้อนถูกถูก
อืมอืม
เออ
ถูกเนี่ย นี่นี่ เออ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 เลยยกต้น เด้งด้วย อืม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่นุนิว
ับ ได้เจอแล้วพี่กะทิ
ได้ข่าวว่า เธอก๊อปปี้ฉันเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> อาจจะเขาฉันอาจจะก๊อปปี้เขาหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นต้นแบบ
เอ
โอเค
ของแค่นุนิวครับ
อ วันนี้นะคะกะทิกับพี่นุนิวก็เลยต้องมากินข้าวด้วยกันเนี่ยต่อหน้าเลย่ทั้งคู่เลยนะคะเจอกันแล้วนะคะทุกคนอ่ะอันนี้หอยทอดชอบกินไหม
ใช ครับ ชอบครับ
ชอบเหรอ
ชอบ
นี่กะทิชอบกินขนมจีนขนมจีนเป็นคนชอบกินมาก แล้วเป็นไงตอนอร่อยอ่ะได้ยกอย่างนั้นไหม
ยกครับวันก่อนแบบยกไปแล้วยกจาก
ใครสอนถามจริงใครสอน
ผมดูคลิปพี่กะทิเห็นแล้วแบบรอบๆตัวผมอะพี่กระเทยเยอะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่กระเทยก็จะแบบชอบทำ
รู้อย่างว่ารอบนี้ไม่ได้แค่ยกจานแล้วนะ
กันตลอด วันนี้เราจะยกอะไรยก
ยกรถ ยกรถทำมาแล้วนะไม่ได้แค่ยกจานอย่างเดียวนะอร่อยอ่ะ
ยกรถเคยยกรถด้วยเหรอครับ
ยกรถ คือยกรถค่ะพี่นิว
จริงเหรอ
อ่ะไว้
อ่ะเราลองกิน
เออเหรอไม่เอาไม่ขนมจีนแล้วสิหน่อยครับ
แล้วมันยังไง
โอ้ย
Example ให้นุนิวก่อน
เออ เวลากินอะไรที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ
มี example ไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อร่อยอร่อยปากอย่างเดียวไม่พอต้องออกร่างกายด้วยแบบ
โอเค
วางช้อนปึ้ง หนึ่ง อร่อยมากคุณแม่
อ่านุนิวลอง
เหมือนเกิดในครัว
ผมลองบ้าง
ของจริงเป็นไง
ไหนดูซิ
อืม
เออวางช้อนถูกถูก
อืมอืม
เออ
ถูกเนี่ย นี่นี่ เออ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 เลยยกต้น เด้งด้วย อืม อร่อยต้องอย่างนี้นะคะ
เลิศอ่ะ
ได้เจอกันแล้วกะทิยานุนิวนะคะ สลิดยกจานยกโต๊ะ แหม่
อ่ะกินพร้อมกันอีกทีเออหนึ่งสองสาม
กินพร้อมกันอีกทีหนึ่ง มา
นี่อืม
เออ